Mini project ของเราในวันนี้ก็คือ ปลูกต้น ผักบุ้งจะปลูกผักกินเอง เรากำลังจะปัก ต้นลงไปแล้วนะคะ
ต้นนี้เอามาจากไหนคะ
จากเรากินชาบูค่ะ นี่
อ๋อเรากินชาบูแล้วเราเหลือรากไว้เหรอคะ
ใช่ค่ะเหลือส่วนนี้ที่แล้วเราก็เก็บไว้แล้วก็กบ
อ๋อแล้วเราก็เอามาปลูกเหรอคะต้นอะไรคะ
ผักบุ้งค่ะ
อืม หวังว่าจะได้กินผักบุ้งของเจด้านะคะ
กินคู่ชาบูเลย
อืม
จะได้ไม่ต้องไปซื้อ
อืม
ปลูกกินกันเลย เก่งมาก ปุ๊บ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  แล้วก็เจาะรู เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้นผักบุ้งของเราจะ โตไหม แล้วก็โตแค่ไหน มาฉีดน้ำก่อน พอแล้ว บ๊ายบาย มีด้าขึ้นแล้ว